ที่กำลังขึ้นฐานอยู่นี่นะครับเป็นทีมงานตาพันเปอร์เซนตับหลวงนะครับสิได้นนอยหรือได้หลายโปรดติดตามไปพร้อมๆกันครับตาพันเปอร์เซนครับ ตางแข็งีกรงดมาบๆตากันเลยครับจัางมาทิชชานีวงงวดเด้อต่างมาทิชชานะฮะตโต๊หลอเหมือ้องเป็นคนเติมมันไม่เาไม่บุกไป้ีาเทปาด้ว

Lòng quay của tôi để xin loại cây, xin loại cây màu mưa vô, mau mau Tạm, đồng hà Từ, tuần 55